ไข่คือแหล่งโปรตีนยอดนิยมในราคาเข้าถึงได้ การได้มาของไข่มีขั้นตอนที่ต้องแลกด้วยชีวิตของไก่ตัวผู้ที่จะถูกทำลายทิ้ง ส่วนไก่ตัวเมียจะถูกเลี้ยงแบบกักขังในสถานที่อึดอัด คับแคบ และปล่อยก๊าซเรือนกระจก ทันทีที่ออกจากแม่ไก่ เปลือกไข่ก็จะมีการปนเปื้อนจากอุจจาระแม่ไก่และสภาพแวดล้อมจากจุลินทรีย์ที่เป็นสาเหตุของการเจ็บป่วยโดยง่าย รวมถึงโรคระบาดไข้หวัดนกที่ซ้ำเติมให้ผู้ประกอบการได้รับความสูญเสีย ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา มูลค่าการผลิตไข่ทั่วโลกเพิ่มจาก 61 ล้านตันเป็น 77 ล้านตัน โดย 4 กลุ่มประเทศผู้ผลิตไข่อันดับต้นๆของโลกคือ จีน ยุโรป อเมริกา และอินเดีย รวมถึงมีการบริโภคไข่ในระดับสูงด้วย แต่ปัจจุบันกลุ่มประเทศเหล่านี้ได้ปรับพฤติกรรมการบริโภคมาสู่อาหารจากพืชมากขึ้น ด้วยเหตุผลหลายประการ เช่น เป็นสินค้าที่มีอายุการเก็บรักษาได้ยาวนาน หรือจากปัญหาสุขภาพและการเจ็บป่วย ที่ต้องฉลาดเลือกบริโภคอาหารที่ให้ทั้งคุณค่า และสารเชิงหน้าที่ ทำให้มองเห็นช่องทางธุรกิจของไข่เทียม และจากข้อมูลการเติบโตของตลาดผลิตภัณฑ์ไข่ทดแทนทั่วโลกได้รับการประเมินไว้ที่ 1.13 พันล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2020 และคาดว่าจะมีมูลค่าถึง 1.72 พันล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2027 ที่อัตราการเติบโตร้อยละ 6.2 บ่งบอกอนาคตที่ชัดเจนของตลาดไข่เทียม ผลิตภัณฑ์ไข่เทียมทางการค้าทั้งหมดมีการผลิตในต่างประเทศอยู่ 2 ลักษณะคือ แบบผงเก็บรักษาได้ที่อุณหภูมิปกติ และแบบเหลวที่ต้องเก็บรักษาที่อุณหภูมิแช่เย็น แช่แข็ง ข้อจำกัดประการที่ 1 ของผลิตภัณฑ์ทางการค้า คือมีปัญหาการใช้งานได้จำกัด เพราะการที่มีลักษณะเฉพาะสำหรับนำไปทำไข่เจียว ไข่คน จึงมีกลิ่นคาวของไข่ มีรสชาติไข่ปรุงรส และมีสีเหลืองที่เป็นเอกลักษณ์ ทำให้ยากต่อการเปลี่ยนเป็นอาหารจานอื่น และไม่สามารถใช้แทนไข่สดในการทำผลิตภัณฑ์เบเกอรี่หรือขนมหวานได้เลย ซึ่งถ้าไม่สังเกตให้ดี ผู้บริโภคอาจสับสนในการเลือกซื้อผิดได้ ประการที่ 2 วัตถุดิบในไข่เทียมทางการค้าของต่างประเทศส่วนใหญ่ยังคงใช้วัตถุดิบที่มีส่วนผสมของสารก่อภูมิแพ้ในผู้บริโภค และจากสถิติการแพ้อาหารของผู้บริโภคทั่วโลก มีอัตราเพิ่มขึ้นทุกปี ในระดับความรุนแรงตั้งแต่เล็กน้อยถึงโคม่า และกำลังจะเป็นวิกฤตโลก จะดีกว่าไหม หากมีผลิตภัณฑ์ผงไข่เทียมที่ทรงไว้ซึ่งคุณค่าโภชนาการของไข่สด และมีสารเชิงหน้าที่ ดีต่อสุขภาพ ที่นอกจากจะปราศจากสารก่อภูมิแพ้แล้ว ยังสามารถทดแทนไข่จริงได้ ทั้งการแปรรูปที่ไม่จำกัดแค่เมนูจานไข่ แต่ยังสามารถใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตขนมหวาน ผลิตเบเกอรี่ บะหมี่ สลัดครีม มายองเนส ในภาคอุตสาหกรรมหรืออื่นๆ ได้ไม่จำกัด รวมถึงอาหารสำหรับผู้สูงอายุ เด็กเล็ก ผู้ที่เน้นโปรตีน และอาหารฟีดผู้ป่วย โดยไม่กระทบต่อสี กลิ่น และรสชาติ และให้ประโยชน์ทางโภชนาการของอาหารที่คล้ายคลึงกับไข่สด แนวคิดนี้จึงเป็นที่มาของผลิตภัณฑ์ผงไข่เทียม PEN EGG ที่ตอบโจทย์ได้ครบกว่าผลิตภัณฑ์ทางการค้าทุกแบรนด์ที่มีจำหน่ายในปัจจุบัน ผลิตภัณฑ์ไข่เทียม PEN EGG ไม่ได้ใช้วัตถุเจือปนอาหาร ให้คุณค่าทางโภชนาการในระดับเดียวกับไข่จริง ตรวจพบปริมาณสารเชิงหน้าที่ เก็บรักษาได้ที่ 16 เดือนที่อุณหภูมิสิ่งแวดล้อม
จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ผงไข่เทียมจากพืชไร้สารก่อภูมิแพ้ ได้ระบุไว้ชัดเจนในชื่อการค้า อ่านออกเสียงและให้ความหมายเป็นไทยว่า PEN EGG ตัวอักษร PEN มีที่มาจากคำว่า Plant based Entirely Non-Allergen ที่มีความโดดเด่นของนวัตกรรมด้านความหลากหลายของวัตถุดิบ ที่ใช้เป็นส่วนผสมที่มารวมกันเป็นหนึ่งเดียว ไม่มีสารก่ออาการแพ้ในผู้บริโภคอย่างแท้จริง และไม่จำกัดการใช้งาน จึงแตกต่างจากผลิตภัณฑ์ไข่เทียมนำเข้าจากต่างประเทศ ที่ยังมีการใช้โปรตีนถั่วเหลือง โปรตีนกลูเตน ถั่วลูปิน และถั่วลูกไก่ ไข่เทียม PEN EGG ใช้ข้าวไทยเป็นวัตถุดิบหลัก ใช้โปรตีนข้าวไฮโดรไลเซตเป็นแหล่งโปรตีน และทดแทนสารอิมัลซิไฟเออร์และสารก่อโฟมทางการค้าให้เกิดการพองฟู ใช้แป้งปลายข้าวมอลต์เป็นตัวสร้างเนื้อสัมผัส ใช้ผงไบโอเซลลูโลสทำหน้าที่เป็นเส้นใยเชื่อมโยงโครงสร้างทั้งหมด และทดแทนสารโมดิฟายเซลลูโลสทางการค้า และมีสาร DSL ที่ช่วยส่งเสริมให้ตับขับสารพิษ และมีฤทธิ์ในการต้านมะเร็ง ใช้ผงยีสต์จากการหมักสาโทเป็นแหล่งวิตามิน B12 ธาตุเหล็ก สังกะสี เบต้ากลูแคน ใช้ผงรำข้าวเป็นแหล่งของวิตามิน E ใช้ผงโปรตีนข้าวไอโซเลตเป็นสารให้กลิ่นรสกำมะถัน ใช้ผงแป้งฟักทองเป็นสารให้สีเหลืองและวิตามิน A ใช้ผงเปลือกแก้วมังกรเป็นสารให้สีแดงและวิตามิน C ใช้ข้าวมอลต์แดงด้วยลาอังคะให้สีแดงเข้มและสารโมนาโคลิน K ผลิตภัณฑ์ไข่เทียม PEN EGG ให้คุณค่าทางโภชนาการระดับเดียวกับไข่จริง ตรวจพบปริมาณสารเชิงหน้าที่ชนิดโพลีฟีนอล สารต้านอนุมูลอิสระ สารยับยั้งเอนไซม์ ACE และสารกาบาในระดับสูงสุด อันเป็นผลมาจากวัตถุดิบที่เลือกใช้ ผลการศึกษาการทดแทนสารไฮโดรคอลลอยด์และสารก่อโฟมทางการค้าพบว่าสามารถทดแทนได้ร้อยละ 100 ทำให้ได้สูตรผลิตปัจจุบันที่ลดต้นทุนการผลิตลงได้อย่างมีนัยสำคัญ การให้ความร้อนมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงค่าสี ค่าความหนืด และค่าความแน่นเนื้อระดับเดียวกับไข่จริง มีค่าการอุ้มน้ำมันและการขยายปริมาตรไม่แตกต่างจากไข่เทียมทางการค้า ผ่านการยอมรับในลักษณะปรากฏ สี กลิ่น รสชาติ เนื้อสัมผัส และความชอบรวมระดับเดียวกับไข่เทียมทางการค้า ไม่พบการเปลี่ยนแปลงคุณภาพทางจุลินทรีย์ตลอดอายุการเก็บรักษาที่อุณหภูมิสิ่งแวดล้อม การทำนายอายุการเก็บรักษาโดยใช้เทคนิค Q10 ด้วยการเร่งบ่มที่อุณหภูมิ 45 และ 55 องศาเซลเซียส พบการเปลี่ยนแปลงของค่าการหืนในเดือนที่ 9 และเดือนที่ 6 ตามลำดับ สามารถระบุอายุการเก็บรักษาได้ 16 เดือน และยาวนานขึ้นเมื่อลดอุณหภูมิลง สามารถเลือกใช้บรรจุภัณฑ์พลาสติกใสแบบซิปล็อกไม่ต้องใส่สารดูดความชื้น และสามารถวางแผนโลจิสติกส์เพื่อประโยชน์ทางธุรกิจได้อย่างครบวงจร